อ้าวพลอย จะรีบไปลวกไข่ที่น้ำพุร้อนหรอ แต่สภาพอย่างเธอเนี่ยคงโสดอยู่ใช่ไหม อย่าบอกนะว่ายังลืมขนุนไม่ได้อ่ะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่เหมือนคนบางคนนะ เทสต่ำ ชอบกินของเก่า
นี่
นิสัยหมาบ้าชอบกัดแบบคุณเนี่ย ดูท่าแล้วคงไม่มีใครเอาสินะ
อย่ามาดูถูกฉันนะ แฟนเหรอ คุณมีรถไหม
ผมมีรถ3 คันครับ
แล้วมีบ้านไหม
มีสองหลังน่ะอยู่ที่ใจกลางเมือง แล้วก็มี
คุณดีเกินไปอ่ะ เราไม่เหมาะกันหรอก ขอตัวนะ ฉันก็มี ทั้งหล่อกว่า รวยกว่า แล้วก็ดูดีกว่าคุณอีก
ผมเป็นถึงผู้จัดการบริษัท KLK มีปัญญาหาได้ดีกว่าผมอีกเหรอ อย่ามาพูดเว่อร์วังแถวนี้หน่อยเลยนะ
ถ้ามีจริงเนี่ยวันเสาร์นี้ก็พามาเจอหน่อยสิ เพราะว่าฉันกับขนุนเนี่ยจะจัดงานมั่นที่โรงแรมสุดหรู พาแฟนเธอมาได้นะ จะได้เปิดหูเปิดตา
ฉันไม่ว่า ฉันก็ต้องมั่นกับแฟนเหมือนกัน
ตายจริง ลืมไปเลยอะว่างานมั่นฉันมีเสาร์หน้า ไม่ใช่เสาร์นี้ พอดีเลยอะงั้นฉันก็ว่างไปงานมั่นเธอสิ งั้นเจอกันนะ จะได้รู้ว่ามีแฟนจริงๆ ไม่ใช่แฟนในจินตนาการอะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณพัทไม่ทราบว่าโปรเจกต์10 ล้านที่จะลงทุนเนี่ยได้คนที่เหมาะสมหรือยังคะ
ผมกำลังพิจารณาอยู่ ถ้าได้คนที่เหมาะสม ผมจะแจ้งอีกที
ได้เลยค่ะคุณพัทสวัสดีค่ะ
คือ ฉันคิดดูแล้วอ่ะ เราสองคนก็เหมาะกันดีเนาะ
ฮะ
คือว่า อาทิตย์หน้าเพื่อนฉันมั่นอ่ะ คุณไปกับฉันหน่อยสิ
อืม ได้สิ
เขาจะมาไหมเนี่ย ไม่มาแน่เลยอ่ะ
อ้าวพลอย งานมั่นไม่ใช่เหรอ ไหนละจ้าแฟนอะ ญาติผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นมีสักคนเลย
น่าจะ กำลังมามั้ง รถน่าจะติดอ่ะ
ต้องเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบแค่ไหนอะ งานสำคัญแบบนี้ถึงมาสายได้ นี่อย่าบอกนะว่าเธอโกหกอะพลอย จะห่วงหน้าตาห่วงศักดิ์ศรีไปถึงไหน ถึงจะไม่มีใครเอาเนี่ยฉันกับหนุนก็ไม่หัวเราะเยาะเธอหรอกนะ
ขอโทษนะครับที่มาสาย
นึกว่าจะไม่มาแล้วซะอีก
งานมั่นสำคัญของเราขนาดเนี้ย ผมจะพลาดได้ไงล่ะ ใช่ไหมครับ
อยากสั่งอะไรเต็มที่เลยนะ ฉันเลี้ยงเอง
ถ้าฉันเป็นคนสั่งเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไร วันนี้งานมั่นฉันอะ ฉันมีความสุข เต็มที่เลยนะ
โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะ ฉันเอาอันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ฉันเอาหมดเลย
โอ้
น่ากินจังเลยค่ะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า วันนี้ห้อง VIP ห้องนี้ของเรา มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นราคาเหมา 30,000 บาท รวมอาหารแล้วก็ เครื่องดื่มพิเศษค่ะ เป็นไวน์นำเข้าจากบอกโดฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่า จะมีค่ามัดจำห้องล่วงหน้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าต้องวางมัดจำห้อง 15,000 บาทก่อนค่ะ
เท่าไหร่นะคะ 15,000เหรอคะ
ใช่ค่ะ มัดจำแค่ 15,000 บาทเองค่ะ
อย่าบอกนะพลอยว่าไม่มีปัญญาจ่ายอ่ะ ฉันจ่ายให้ก่อนได้นะ เอาไหมฉันจ่ายให้ก่อนไหม
ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะ ร้านอาหารเนี่ย ร้านอาหารผมเอง
ว้าว แฟนคุณเนี่ย ตีหน้าซื่อโกหกแบบนี้เลยเหรอครับ รู้ไหม ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ ภัตตาคารอาหาร5ดาว ภายใต้บริษัท KLK เลยนะ ไม่ใช่กินข้าวข้างทางนะครับ <laughs> อ๋อ พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย จะแทนตัวเองว่าเป็นท่านประธานสินะ เป็นได้แค่ในฝันวัยหนุ่ม <laughs>
คุณ ฉันรู้นะว่าคุณอยากช่วยฉันอะ แต่คุณพูดเกินจริงไป
เลขาครับ ค่าอาหารทั้งหมดคิดในบัญชีผมได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ท่านประธานพัฒน์
นี่ นายเป็นท่านประธานอย่างนั้นเหรอ ท่านประธานครับ เมื่อกี้ผมขออภัยครับที่พูดจาแบบนั้นไป ผมไม่ทราบจริงๆครับว่าเป็นท่านประธาน
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ น้ำแก้วเนี้ย ถือว่าเป็นแก้วสุดท้ายของคุณแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเก็บข้าวของ ออกจากบริษัทผมด้วยนะครับ
โปรเจกต์10 ล้านล่ะคะขนนกำลังจะได้รับผิดชอบนะคะไล่ออกง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
10 ล้านน่ะเหรอ ดูจากกิริยาพวกคุณแล้ว ผมให้ค่าแค่10 บาท อ๋อ ไม่สิ ไม่ให้ค่าสักบาทเลยจะดีกว่า กิริยาต่ำทราม ดูถูกคนอื่น มีความสุข บนความทุกข์ของคนอื่น ดูแล้วเนี่ยเหมาะสมกันดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทิ้งพลอยไป เพราะพลอย มีค่ามากกว่านั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอทานข้าวกับภรรยาผม2 ต่อ 2นะครับ